พูดไปเลยลองถ่ายวิดีโอ
สวัสดีครับที่ผมปาล์ม เกมเมอtv นะครับวันนี้จะมาถ่าย บ้านนะเหมือนวัดมากกว่าบ้านอีกอะ เป็นอาจารย์ของ คุณเฉลิมชัย ที่สร้างวัดนะครับ คืออาจารย์สร้างบ้าน ลูกศิษย์ สร้างวัด
เวลาประมาณ
แต่อยู่แล้ว
บ่ายโมงนะครับจะมีการแสดง
ลูกศิษย์ เอ้ยไม่ใช่
ที่
อาจารย์สร้างวัดกว่า
มหาวิหาร
ดูไม่เห็นเหมือน
ถ้าท่านยังไม่ไปไหนนะครับนักท่องเที่ยวทุกท่านนะ
บ้านตรงไหนเลย ดู
อันนี้พิพิธภัณฑ์บ้านดำ
ครับ เวลาบ่ายโมง
แฮ่ก็เป็นบ้านไม่ใช่เหรอ
เรียนเชิญ
ก็บ้านไงที่เราเข้าก็เป็นบ้านเนาะ
มา ชมการแสดง
อืมใช่
ในมหาวิหารนะครับ
ไม่บอกคนดูคือว่า พี่ไปทำบ้านจับ
นอกจากรอบบ่ายโมงแล้วก็
พระอาจารย์เอ้ยเฮ้ย
มีรอบ บ่ายสามโมงสิบห้านาที
อาจารย์ของเขาก็มีที่วัดที่นั่งดู
การแสดงฟ้อน
แต่เราใครการมัน
มากมายหลายอย่างนะครับ ในมหาวิหารนะครับ
มีเสีย
ถ้าท่านไม่ ไม่ได้ไปไหนนะครับเรียนเชิญนะครับ
นี่อยู่ไหนไม่ยังไม่ยังให้พ่อไปเอง
มารับชมได้
นี่ยังไม่นอน
เวลาประมาณบ่ายโมงนะครับ
ไปไปไป อือ อือ โจ๊ะ อือสี่สอง ไปเลย นี่คนประเทศญี่ปุ่นเฮ้ยไม่ใช่ญี่ปุ่นเป็นประเทศไทยหรอก คนจีน นะครับนี่ดูดิเกวียน
ปาล์มเขากำลังจะถ่ายลูก จะถ่ายก่อนได้อ่ะหนูก็ถ่ายเลย
ดูสิไหมเกวียน ดูสิ นี่อันนี้เอาไว้วายเหรอครับ เห็นไหมเป็นหัวกระทิง หรือหัวควายนี่ นะ ก็ ปวดตา แดดมันร้อน อ่ะพอผ่านไปแล้วนะครับ ก็ไปจ้ะพ่อ อ่ะเขาบอกห้ามเข้า
ไงอ่ะ
เนี่ยห้ามเข้า ดูตา อ่ะ
เข้าก็เดินดูได้รอบๆ
ใช่ไง พ่อพ่อ ตอนนั้นอ่ะหนูหนูชี้เป็นคนเนี้ยมันเจอคนที่หน้าคล้ายๆคนเนี้ยนี่หนูถามไอ้โจว่าคนนี้ใช่คนที่สร้างวัดป่ะเขาบอกไม่ใช่ไอ้โจบอกไม่ใช่ แต่เหมือนคนที่อยู่ข้างในนั้นมากเลย ดูตามเดียว โอ้ลอกเข้าไปได้ด้วย สแอบ นี่ซ่อนได้ดี ดี เห็นไหม ไม่ดีแล้ว มีคน โอ้โหยืนอย่างนี้โอ้โหเนี่ย นี่ครับหัวห้ามเข้าใช่ไหมครับ เชียบ ออก ไปเลย คนเยอะครับไม่กล้าพูด ไม่กล้าพูด ดัง อันนี้ก็ รถกับ อ่ะพ่อร้านพ่อ เล่นเลย นี่ นี่ไม่ให้เล่น นี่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  นี่นี่ไงฉันจ้ะโอ๊ย ไอ้ข้าเจ๊ พ่อนี่ไงหนูรู้แล้วให้อันที่ ทำในหนังไทยที่มันเข้ามาด้วยกันหลายๆคนได้มันไม่ใช่องค์เลยนะ นู่นองค์นี้ มันคือองค์นี้พ่อ
<laughs> ไม่ใช่มันองค์เล็กแล้วมันก็แจ้ง
ใหญ่เลย
ตัดต่อ
แต่เหมือนจริงนะ บางคนตัดต่อไม่เนียนก็ ไม่เหมือนนะ จุ๊บจุ๊บจุ๊บ อยู่กับพี่เป็นแค่ขอนไม้ สิ
ไปแล้วลูก
ก่อนนะ ว้าย ไว้ดวงเกาะ ล้มแล้ว ปั๊ม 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 จับ คุณ อุ้ยอุ้ย เดี๋ยวสิ อันนี้เหมือนวัดอย่างเดียว
ประตูบ้าน
แต่เหมือนวัดนะเนี่ย มันใหญ่เหมือนวัดมากกว่าบ้านเยอะ